Make it in. I feel it deep within. It's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster.
เออนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วขอบใจมากนะจูเนียร์
ไม่เป็นไร
ไอ้เหลืองไอ้เขียวนี่แกทำอะไรนะ เดี๋ยวก่อนฉันอธิบายได้นะ
อย่ามาแก้ตัวได้เลย
เดี๋ยวฟังฉันก่อนดิ
ยอมรับซะ มีอะไรเขียวเข้มใช่บอกแล้วเร็ว
ฉันน่ะเห็นสีม่วงกับสีชมพูตายคู่ ฉันว่าสีเหลืองอ่ะเป็นคนทำแน่นอน
ฮะ เดี๋ยวไม่ฉันไม่ได้ทำนะพวกเขาอ่ะเป็น impostor ไงล่ะและลูกของฉันน่ะช่วยฉันไว้เห็นไหม
<laughs> อย่ามาล้อเล่นกันหน่อยนะ
ตัวแค่นี้ทำอะไรได้วะแต่ว่า ฉันน่ะ ไปดูที่กล้องวงจรปิดมาฉันเห็นนายอยู่กับศพเต็มตาเลย
ไม่ก็บอกว่าฉันไม่ได้ทำยังไงเล่าโถ่เฮ้ย
น่าสมเพชว่ะจะง่วงเลยนะ
เอาเถอะช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะ เดี๋ยวทำไมไม่มีใครฟังฉันเลยอ่ะฟังฉันก่อนสิ
ฆ่ามันซะจูเนียร์
ไม่
อะไรวะ
เชี่ย
อะไรเนี่ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ
อย่ามาบอกพ่อกู
เดี๋ยวมีปืนได้ไงอ่ะโอ้ยเชี่ย
ดูนี่นี่คือหลักฐานที่ฉันถ่ายไว้
ไปงานเสร็จแล้วเรารีบไปทำอย่างอื่นกันเถอะ
ไปเร็วไปเร็วอ้าวเฮ้ยภารกิจตกต้องมุดจะไปเก็บแล้วได้มาแล้ว
เร็วๆไปสแกนงูเร็ว
อ๋อได้ว่าไงสีแดง
สีม่วง สีม่วงนี่แกทำบ้าอะไร เอ้ยงั้นฉันจะแจ้ง
ฉันไม่ให้แกทำอย่างนั้นหรอกนะสีน้ำเงิน
หายหรือไง
มีแต่ตายกับตายเท่านั้นแหละแกกล้าดียังไงไปตายซะ
จะแจ้งยังไงวะเนี่ยเฮ้ยบ้าเอ้ย เฮ้ย
มันไปแล้วใช่ไหม แล้วว่าแต่นี่คืออะไรอ่ะ
จูเนียร์อยู่ไหน
พ่อบอกแล้วไงว่าพ่อของฉันบริสุทธิ์อ่ะ
ถึงจะพูดแบบนั้นก็อ้าวแล้วเรื่องปืนกับมีดล่ะทำไงอ่ะ
แต่ยังไงจูเนียร์ก็อันตรายนะ
ใช่
ไม่ลูกของฉันไม่มีตัวอันตรายลูกของฉันน่ะไว้ใจได้สุดแล้ว
พูดอย่างนั้นก็
ไว้ใจได้
แต่ว่า ยังไงซะจูเนียร์ต้องถูกกำจัดอยู่ดี
เฮ้ยจะทำอะไรนะ
ตัวอันตรายแบบนี้ไม่สมควรอยู่ในยาน
เฮ้ยเอาลูกของฉันขึ้นมานะ
impostor ไม่สมควรอยู่ในยานเข้าใจไหม
เอาเลยคิวเกมเอาเลย
เพราะฉะนั้นต้องเอาออกจากยาน
ปิดไฟ
เอาไม่ไฟดับวะ
เอามานี่เร็ว เอาเฮ้ยมันหนีไปนู่นแล้วจับมันเร็ว
ไม่ต้องไม่ให้เขาจับลูกได้
เดี๋ยวผมจัดการเอง
ส่ง impostor มาซะ
หยุดนะเว้ย
หยุดนะเว้ยทำบ้าอะไรเนี่ย
ตรงนี้แหละน่าจะปลอดภัยแล้วฉันว่ามันไปทางนี้นะฆาตกรแบบนี้ไม่สมควรอยู่ในยาน
ก็รีบตามมันไปสิ ทำไงดีเฮ้ยเชี่ย
สีเหลือง
ตามฉันมา
อ้าว
ถ้าไม่อยากเจอตัวก็ตามฉันมาเร็วเขียวอ่อน
ขอบใจมาก
ฉันจะพานายกับลูกหนีนะโอเคไหม
โอเคขอให้โชคดีนะเหลืองว่ามันน่าจะอยู่ในท่อนะ
ขอบใจมาก เฮ้ยพวกนาย impostor ไปทางนู้นตามมาเร็วไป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 เร็วเฮ้ยตาย
แกทำไมไม่รีบบอกอ่ะรีบไปเร็ว
ขอให้นายปลอดภัยนะสีเหลือง โชคดี
เฮ้ย นายเห็น impostor ไหมอ๋อ ไม่เห็นอ่ะ ไม่เห็นอ่ะ <laughs> น่าสงสัยแฮะ
จะไม่วนกลับไปที่ยานแล้วอีกเด็ดขาดเลย
เออให้ตายสิ